ตอนที่277เป็นหมากได้ก็ถูกทอดทิ้งได้ เวลานี้เมื่อซีเหมินเหลยหูได้ยินคนพูดว่าใบหน้าของเขามองคล้ำหลายครั้งเข้าก็เกิดความรู้สึกเอือมระอาและเริ่มรู้สึกหงุดหงิดขึ้นมาน้อย ฮ่าฮ่า มิหนำซ้ำคนเหล่านี้ยังเป็นเพียงมนุษย์ธรรมดาที่ต่ำต้อยราวกับมดปลวกเท่านั้น แน่นอนว่าการเป็นบรรพบุรุษของตระกูลซีเหมินหนึ่งในสี่ตระกูลโบราณ และเป็นผู้ที่เคยบั่นทอนตบะบารมีของตนเองมาแล้ว ต่อให้เป็นเหล่าผู้แข็งแกร่งในโลกบำเพ็ญเพียรในยุคนี้เขาก็หาได้แยแสไม่ ซีเหมินเหลยหูย่อมมิใส่ใจกับมนุษย์ธรรมดาเช่นนี้อยู่แล้ว ขณะเดียวกันเขารู้ดีว่า เรื่องสำคัญในตอนนี้ก็คือการหาว่าเหตุใดเขาถึงได้แปดเปื้อนกรรมนี้ได้ กรรมนี้มันเรื่องอะไรกันแน่ และที่สำคัญที่สุดก็คือ กรรมนี้ช่างน่ากลัวยิ่งนักมิเช่นนั้นด้วยร่างกายและจิตวิญญาณที่แข็งแกร่งของเขาแล้ว กรรมนี้จะสำแดงขึ้นมาให้เห็นชัดเจนได้เยี่ยงไรกัน ซีเหมินเหลยหูครุ่นคิดไปพลางขณะเดินไปทางวังหลวงของแคว้นต้าเยี่ยน เวลาผ่านไปเกือบครึ่งชั่วยาม บัดนี้ซีเหมินเหลยหูก็ได้มาถึงหน้าประตูเมืองชั้นในที่มีการป้องกันอย่างแน่นหนาเรียบร้อยแล้ว ตอนนั้นเองเขาก็ได้เพ่งกระแสจิตออกไป มิกี่อึดใจ ซีเหมินเหลยหูก็ได้พบกับฮ่องเต้แห่งแคว้นต้าเยี่ยนเยี่ยนหยางเหนียนรวมทั้งบรรพบุรุษของราชวงศ์ต้าเยี่ยน เยี่ยนเทียนซาน ข้าซีเหมินเหลยหูจากตระกูลซีเหมินมาวันนี้มีเรื่องต้องการจะปรึกษา ซีเหมินเหลยหูส่งกระแสจิตออกไป วินาทีต่อมาเยี่ยนหยางเหนียนที่กำลังนั่งอ่านฎีกาอยู่ที่ห้องทรงอักษรรวมทั้งเยี่ยนเทียนซานที่กำลังบำเพ็ญเพียรอยู่นั้นพลันเงยหน้าขึ้นมา ซีเหมินเหลยหู ตระกูลซีเหมิน ตระกูลโบราณที่ลึกลับและน่าเกรงกลัวพอๆกับตระกูลมู่หลง หลังสิ้นเสียงเวลาผ่านไปมิถึงหนึ่งก้านธูป เยี่ยนหยางเหนียนที่อยู่ในชุดลายมังกรทองและเยี่ยนเทียนซานที่อยู่ในชุดเรียบๆก็ปรากฏตัวขึ้นตรงหน้าของซีเหมินเหลยหู เยี่ยนหยางเหนียนคารวะผู้อาวุโส เยี่ยนหยางเหนียนลอบพิจารณาซีเหมินเหลยหูที่อยู่ในชุดผ้าป่านเล็กน้อยพร้อมกับคารวะให้ เนื่องด้วยมิสามารถสัมผัสได้ถึงไอบำเพ็ญเพียรและคลื่นพลังปราณใดๆของซีเหมินเหลยหูเยี่ยนเทียนซานจึงได้ทำการคารวะด้วยเช่นกัน ผู้น้อยเยี่ยนเทียนซานคารวะผู้อาวุโส ซีเหมินเหลยหูมิได้แสดงสีหน้าใดๆออกมาเพียงแค่พยักหน้ารับเท่านั้น ผู้อาวุโสมินมิทราบว่าที่ท่านมาวันนี้มีเรื่องอันใดหรือขอรับ หลังจากเงียบอยู่ครู่หนึ่งเยี่ยนเทียนซานและเยี่ยนหยางเหนียนจึงสบตากันก่อนจะถามออกมา ซีเหมินเหลยหุยกำปากเล็กน้อยพลางเอ่ยกระเซ้าว่าพวกเจ้าคิดจะคุยกับข้าตรงนี้งั้นหรือ หืม เยี่ยนหยางเหนียนและเยี่ยนเทียนซานมีสีหน้าเปลี่ยนไปทันทีก่อนจะเอ่ยเชิญขึ้นพร้อมๆกันผู้อาวุโสซีเหมินเชิญขอรับ ซีเหมินเหลยหูพยักหน้าให้ก่อนจะเดินผ่านประตูเมืองชั้นในตามเยี่ยนหยางเหนียนและเยี่ยนเทียนซานเข้าไปสู่วังหลวง เวลาผ่านไปหนึ่งก้านธูป เยี่ยนหยางเหนียนและเยี่ยนเทียนซานก็ได้พาซีเหมินเหลยหูมายังภายในตำหนักที่อบอวลไปด้วยกลิ่นไม้จันทน์และตกแต่งอย่างเรียบง่ายสวยงามหลังหนึ่ง พวกเจ้ามิต้องกังวลไปหรอกที่ข้ามาในวันนี้เพราะได้รับการไหว้วานมาจากคนผู้หนึ่งจึงมีเรื่องที่ต้องปรึกษากับพวกเจ้า ซีเหมินเหลยหูนั่งลงบนเก้าอี้ไม้โบราณตัวหนึ่งพร้อมกับกวาดสายตามองเยี่ยนหยางเหนียนและเยี่ยนเทียนซานที่มีท่าทีเป็นกังวลพลางเอ่ยขึ้นมา เยี่ยนเทียนซานที่นั่งฝั่งตรงข้ามกับซีเหมินเหลยหูจึงเอ่ยถามด้วยรอยยิ้มว่าผู้อาวุโสมินมิทราบว่าท่านได้รับการไหว้วานมาจากผู้ใดและมีเรื่องอันใดหรือขอรับ เฉินฉีหลู่ คนผู้นี้พวกเจ้าคงเคยได้ยินชื่อมาบ้างกระมัง ซีเหมินเหลยหูเอ่ยขึ้นอย่างมิอ้อมค้อมเริ่มจากเอ่ยชื่อบรรพบุรุษของแคว้นกู่เฉินขึ้นมาก่อน จากนั้นก็จึงเอ่ยตรงๆว่า ตอนนี้จุดประสงค์ของข้าคืออะไรเกรงว่าพวกเจ้าก็คงจะพอจะเดาได้แล้ว ถูกต้องข้าต้องการจะมายับยั้งสงครามระหว่างพวกเจ้าทั้งสามแคว้นมีให้เกิดขึ้นอยากให้พวกเจ้าถือเสียว่าเห็นแก่หน้าข้าเห็นแก่หน้าตระกูลซีเหมือนภายใน100 ปีนี้ห้ามก่อสงครามใดๆขึ้นเป็นอันขาด หลังจากสิ้นเสียง เยี่ยนเทียนซานและเยี่ยนหยางเหนียนก็มีสีหน้าที่มิสู้ดีขึ้นมาทันที เพราะคำพูดที่เอ่ยออกมานั้นมิเหมือนคนต้องการมาปรึกษาเลยแม้แต่น้อยมิหนำซ้ำยังฟังเหมือนเป็นคำสั่งให้แคว้นต้าเยี่ยนต้องทำตามอย่างไรอย่างนั้น อีกอย่างบัดนี้แคว้นต้าเยี่ยนและแคว้นต้าเซี่ยจับมือกันแล้วเรียกได้ว่าบุกทะลวงเหมือนผ่าลำไผ่จึงมิมีทางที่จะมิชนะ และเกือบครึ่งปีมานี้ยังสามารถเอาชนะเมืองต่างๆของแคว้นกูเฉินได้ถึง10 กว่าเมืองแล้ว บัดนี้จู่ๆให้ถอยทัพกลับก็มิต่างอะไรกับการทำร้ายจิตใจของเหล่าทหารที่เสียสละเลือดเนื้อในสงครามและราษฎรของแคว้นต้าเยี่ยนเลย เช่นนี้หลักฐานของแคว้นต้าเยี่ยนจะต้องสั่นคลอนเป็นแน่ และสิ่งสำคัญที่สุดก็คือ ผู้อาวุโสเย่ เทพผู้ลงมายังโลกมนุษย์ท่านนั้นเคยบอกใบ้เอาไว้ การรวมจงหยวนเป็นหนึ่งถือเป็นการสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่และเป็นความหวังของราษฎรทั่วทั้งใต้ล่า อีกทั้งตระกูลซีเหมินถือเป็นหนึ่งในตระกูลลับโบราณที่คอยปกป้องจงหยวนเดิมมิควรที่จะยื่นมือเข้ามายุ่งหรือคอยขัดขวางทัดทานอำนาจ แต่บัดนี้กลับยื่นมือเข้ามายุ่งถึงขนาดออกหน้าลุกขึ้นมาขัดขวางเช่นนี้ คิดถึงตรงนี้ ท่านบรรพบุรุษเรื่องนี้รับปากมิได้เด็ดขาดนะขอรับ เยี่ยนหยางเหนียนลอบส่งกระแสจิตการหยุดสงครามกระทันหันเช่นนี้ย่อมสั่นคลอนขวัญกำลังใจของทหารและราษฎรแคว้นต้าเยี่ยนมิมากก็น้อยดีมิดีอาจถึงขั้นสั่นคลอนหลักฐานของแคว้นต้าเยี่ยนได้เลยนะขอรับ ที่สำคัญที่สุดก็คือนี่เป็นความประสงค์ของผู้อาวุโสเย่หากถอยทัพกระทันหันแล้วทำให้เขามิพอใจขึ้นมาถึงตอนนั้นแคว้นต้าเยี่ยนของเราจะต้องพบกับหายนะและพังพินาศเป็นแน่ต่อให้จะสร้างอารามมากมายกว่านี้ขึ้นในแคว้นต้าเยี่ยนก็จะเปล่าประโยชน์นะขอรับ สิ้นเสียงเยี่ยนเทียนซานและเยี่ยนหยางเหนียนพลันส่งสายตาสื่อสารกัน จากนั้นจึงพยักหน้าน้อย ฮ่าฮ่า ถูกต้อง สิ่งที่เยี่ยนหยางเหนียนเป็นกังวลก็คือเรื่องที่เยี่ยนเทียนซานกำลังกังวลอยู่เช่นกัน เยี่ยงไรเสียแคว้นต้าเยี่ยนก็จะทำให้ผู้อาวุโสเย่ผิดหวังมิได้เด็ดขาด เยี่ยนเทียนซานคิดได้เช่นนั้นจึงเอ่ยกับซีเหมินเหลยหูด้วยท่าทางแน่วแน่ว่าผู้อาวุโสซีเหมินเรื่องนี้มิอาจทำให้ได้ขอรับ ซีเหมินเหลยหูยังคงมีสีหน้าเรียบนิ่งเพียงแค่ปลายตามองไปยังเยี่ยนหยางเหนียนก่อนจะเอ่ยเสียงเรียบว่า ข้ารู้ว่าเรื่องนี้พวกเจ้านั้นลำบากใจเพียงใดแต่ข้าขอรับปากว่าหากพวกเจ้ายอมตกลงตระกูลซีเหมินของข้าจะมอบของตอบแทนที่พวกเจ้าต้องพอใจให้อย่างแน่นอน ได้ยินเช่นนั้น ผู้อาวุโสซีเหมินคิดว่าท่านก็คงทราบดีว่าการรวมจงหยวนเป็นหนึ่งถือเป็นการทำให้สิ่งต่างๆเจริญก้าวหน้าขึ้น เยี่ยนเทียนซานส่ายหน้าพลางเอ่ยอย่างเคร่งขรึมว่ายังมิต้องพูดถึงว่าการถอยทัพในตอนนี้จะสั่นคลอนหลักฐานของแคว้นต้าเยี่ยนของเราเพียงใด ทว่าที่สำคัญกว่าก็คือเวลานี้แคว้นต้าเยี่ยนของเราเองก็กำลังทำตามความประสงค์ของบุคคลที่ไร้เทียมทานท่านหนึ่งอยู่เช่นกัน จะเรียกว่าแคว้นต้าเยี่ยนของเราเป็นเพียงหมากของผู้อาวุโสท่านนี้หรือจะกล่าวอีกในหนึ่งว่าแคว้นต้าเยี่ยนของเรายอมเป็นหมากและสามารถถูกทอดทิ้งได้เช่นกัน ฮะ ซีเหมินเหลยหูมีสีหน้าเปลี่ยนไปเล็กน้อยพร้อมกับเผยท่าทางเคร่งขรึมออกมาอย่างอดมิได้ เห็นได้ชัดว่าบรรพบุรุษของแคว้นต้าเยี่ยนผู้นี้มีเพียงมิไว้หน้าเขาและตระกูลซีเหมินแต่ยังได้แอบอ้างผู้แข็งแกร่งบางคนขึ้นมาเพื่อตอบโต้เขาอีกด้วย หรือว่าจะเป็นท่านเทพที่ชายชราผู้นั้นเอ่ยถึงก่อนหน้านี้ เทพผู้ลงมายังโลกมนุษย์ คิดได้เช่นนั้นซีเหมินเหลยหูจึงเอ่ยถามขึ้นตรงๆว่าผู้อาวุโสที่ท่านเอ่ยถึงหรือว่าจะเป็นท่านเทพฉางชิงที่ตั้งให้สักการะอยู่ในอารามฉางชิงผู้นั้นเทพฉางชิงผู้ลงมายังโลกมนุษย์ ถูกต้องแล้วคือท่านเทพฉางชิงจริงๆขอรับ เยี่ยนเทียนซานเอ่ยด้วยท่าทางแน่วแน่ว่าตบะบารมีของผู้อาวุโสเย่ช่างสูงส่งยิ่งไปกว่านั้นยังเป็นเทพผู้มีสมบัติพิสุทธิ์เทพฉางชิงผู้ลงมายังโลกมนุษย์ ช้าก่อน ซีเหมินเหลยหูมีสีหน้าเปลี่ยนไปทันทีก่อนจะเอ่ยขัดเยี่ยนเทียนซานขึ้นมาอย่างมิลังเลมิทราบว่าผู้อาวุโสเย่ที่ท่านเอ่ยถึงมาจากที่ใดงั้นหรือ เห็นได้ชัดเมื่อได้ยินคำเรียกขานว่าผู้อาวุโสเย่ ซีเหมินเหลยหูก็คิดถึงผู้อาวุโสเย่ซึ่งเร้นกายอยู่ที่เมืองเสี่ยวฉือขึ้นมาทันที และต้องยอมรับว่าหากเป็นความประสงค์ของผู้อาวุโสเย่จริงเช่นนั้นเขาเองก็มิกล้าที่จะขัดขวางสงครามของพวกมนุษย์ในครั้งนี้เช่นกัน เขารู้ดีว่าหากผู้อาวุโสเย่มิถือสาหาความก็แล้วไปแต่หากไปล่วงเกินผู้อาวุโสเย่เข้าอย่าว่าแต่เขาซีเหมินเหลยหูเหลยต่อให้ตระกูลผู้พิทักษ์โบราณทั้งสี่ร่วมมือกันก็มิอาจต้านทานได้เป็นแน่ สูตร คิดถึงตรงนี้ซีเหมินเหลยหูก็ต้องสูดหายใจเข้าเฮือกใหญ่ด้วยความหวาดหวั่น ตอนนั้นเองแม้เยี่ยนเทียนซานจะมิทันสังเกตเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงของซีเหมินเหลยหูแต่ก็ยังเอ่ยออกมาว่าผู้อาวุโสเย่ความจริงมาจากที่ใดนั้นผู้น้อยเองก็มิทราบได้แต่ว่าบัดนี้เขายังคงเร้นกายอยู่ที่เมืองห่างไกลเมืองหนึ่งนามว่าเมืองเสี่ยวฉือขอรับ เมืองเสี่ยวฉือ ซีเหมินเหลยหูได้ยินเช่นนั้นก็ต้องสูดหายใจเข้าเฮือกใหญ่ด้วยความหวาดหวั่นอีกครั้ง